พาไปดูเรื่องราวของนักเรียนสาวชั้นม.5 ที่เธอสู้ชีวิตครับใช้เวลาว่างไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูกระทะเพื่อหาเงินมาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ที่โรครุมเร้าขณะที่บ้านของเธอนั้นผุพังหลังเล็กก็อยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยซ่อมแซมบ้านด้วยครับ เด็กขยันกตัญญูผลการเรียนดีได้เกรดเฉลี่ยสูงถึง 3.59 คนนี้ก็คือนางสาวจันทิมาบุญเรืองหรือว่าน้องพลอยอายุ 17 ปีนะครับเป็นนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนยางซ้ายพิทยาคม น้องพลอยเนี่ยใช้เวลาหลังเลิกเรียนและก็ช่วงวันหยุดไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านหมูกระทะหาเงินมาช่วยลดภาระคุณพ่อคุณแม่ที่ป่วยเป็นหลายโรครุมเร้าจนทำงานไม่ได้ น้องพลอยบอกว่าถ้าเกิดจบม.6 อยากจะเรียนต่อคณะครุศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์เพราะอยากจะเป็นครูสอนคณิตจะได้มีงานมีเงินมาช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ ด้านแม่ของน้องพลอยบอกว่าที่บ้านอาศัยอยู่ด้วยกัน4ชีวิตนะครับมีคุณแม่ แล้วก็คุณพ่อที่เป็นสามีมีน้องพลอยรวมถึงลูกชายวัย7ขวบอยากวอนภาครัฐให้มาช่วยซ่อมแซมบ้านและห้องน้ำให้เพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวสำหรับผู้ที่มีจิตเมตตาสามารถแบ่งปันน้ำใจส่งเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนและสิ่งของที่จำเป็นไปได้นะครับสอบถามเบอร์โทร 082 621 2447 นะครับ